กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมณัฏฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่7อำเภอนาทวีสะบ้าย้อยสำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดาพรรคภูมิใจไทย ท่านประธานสภาที่เคารพผม วันนี้จะอภิปรายในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และอีกสถานะหนึ่งก็คือ คณะกรรมาธิการวิสามัญพรบฉบับนี้ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ก่อนที่จะมี คณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบยาเสพติด วงเล็บกระท่อม เราอภิปรายในสภาแห่งนี้โดยเฉพาะเพื่อนสมาชิก ที่เห็นด้วย และไม่เห็นด้วย ปรากฏว่ากรรมาธิการที่ตั้งขึ้นมาท่านประธานที่เคารพครับ ไปแก้8 มาตรา ร่างที่พวกเราพิจารณาก็คือร่างฉบับของคณะรัฐมนตรี ร่างของท่านสสพยมพรหมเพชรและคณะร่างของท่านสสเทพไทยเสนพงศ์และคณะ ท่านประธานครับ เมื่อไปดูในรายละเอียด มาตราที่2เกี่ยวกับเรื่องของระยะเวลา ในการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้หลังจากประกาศในราชกิจจา ร่างหลักก็คือร่างของคณะรัฐมนตรีครับปรากฏว่าคณะกรรมาธิการ มีความเห็นแตกต่าง บางคนก็บอกว่าหลังจากประกาศกฤษฎีกาให้ใช้ได้เลย บางท่านก็บอกว่า60วัน90วัน120วัน180วัน ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่พยายามผลักดันพรบฉบับนี้ และสิ่งที่คิดว่า ต้องดำเนินการเร่งด่วนหลังจากพรบฉบับนี้ ผ่านสภา แต่พวกเราต้องฟังเหตุผลกัน สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับท่านประธานครับ180วันที่ร่างของคณะรัฐมนตรี ได้กำหนดไว้ ถือว่าเป็นระยะเวลานาน เพื่อนสมาชิกนะครับบอกว่าให้ประกาศเลย ผลสรุป กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่และเป็นมติบอกว่าให้คงไว้ที่90วัน สิ่งเหล่านี้ครับท่านประธานที่เคารพครับเพื่อนสมาชิกอีกหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจว่ากระบวนการทั้งหมด วันนี้นะครับ ที่จะออกกฎหมายฉบับนี้ เรายังมีกฎหมายอีกหนึ่งฉบับครับที่เตรียมร่าง ก็คือร่างพระราชบัญญัติใบกระท่อม วันนี้นะครับเมื่อกฎหมายฉบับนี้ ผ่านสภาประกาศในราชกิจจานุเบกษาแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า ใบกระท่อมเป็นแค่ใบไม้ชนิดหนึ่ง เป็นเหมือนผักบุ้ง เป็นเหมือนผักชนิดหนึ่งครับท่านประธานไม่ผิดกฎหมายเพราะออกจากบัญชียาเสพติด ประเภท5แต่ วันนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกหลายคนบอกว่าเมื่อเราปลดล็อกจากพืชที่ไม่ใช่ยาเสพติด เราต้องมีกระบวนการ ในการที่จะควบคุม ก็เลยต้องมีการร่างพรบใบกระท่อมหลังจากนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนสมาชิกหลายคนอาจจะเป็นห่วงในเรื่องของระยะเวลา ในวงประชุมนะครับเรามีตัวแทนของกฤษฎีกา เรามีตัวแทนของปปส. เพราะฉะนั้นนะครับระยะเวลา90วัน ที่คณะกรรมาธิการเสนอผมคิดว่าเป็นระยะเวลาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยอยากฝากเพื่อนสมาชิกว่ากระบวนการทั้งหมดวันนี้นะครับก่อนที่จะ เข้าสู่สภาเรามีวิธีการนำเสนอ และก็ไปรับฟังความคิดเห็นผมเองนะครับได้รับมอบหมายจากท่านประธานนะครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินประธานกรรมาธิการยาเสพติด ลงไปในพื้นที่ที่อำเภอนาทวีครับ เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ครับลงไปทำอะไรครับ ลงไปรับฟังความคิดเห็น ไม่ได้เปิดโรงแรมไม่ได้เปิดศาลาไปรับฟังที่ร้านน้ำชา ท่านประธานครับเราเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมีใครบ้างครับนายอำเภอนาทวี ผู้กำกับสถานีภูธรนาทวีสะท้อน ผู้บัญชาการเรือนจำนาทวี สาธารณสุขอำเภอนาทวี กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.และพี่น้องประชาชนประมาณ100คน ท่านประธานครับ ปรากฏว่าทุกคนลุกขึ้นมาแสดงความคิดเห็น เห็นด้วย กับ คณะกรรมาธิการและหลายท่านก็ได้เสนอความคิดเห็นในเรื่องของใบกระท่อมต่างๆนานาผมเองก็ได้ทำบันทึกหนึ่งฉบับรายละเอียดทั้งหมดมอบให้กับคณะกรรมาธิการก็จะได้เห็นว่าวันนี้คณะกรรมาธิการชุดนี้ครับ ใช้กระบวนการรับฟังความคิดเห็น หลังจากนี้นะครับจริงๆแล้วพวกเรายังมีเป้าหมายจะไปอีกหลายพื้นที่แต่ติดปัญหาในเรื่องของสถานการณ์โควิดก็เลยไม่สามารถที่จะดำเนินการได้เพราะฉะนั้นนะครับในมาตรา2ของพรบ พิจารณาเรื่องของยาเสพติดนี่ผมเห็นด้วย ในเวลา90วันนะครับในการประกาศหลังราชกิจจาประกาศขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ